ก็ได้มาศึกษาโลกกว้างวันนี้นะฮะได้เจอนะครับ
นั่นแหละ นั่นแหละ
ซึ่งอาจารย์นพดลนี่อาจารย์สามระดับแปดแล้วนะครับ อีกไม่กี่เดือนก็จะขอเกษียณอายุแล้วนะครับหกสิบเก้าแล้วปีนี้ นะครับ
ห้าสิบเก้าฮะ
เออห้าสิบเก้าแล้วก็เกษียณไม่ต้องมาจัดงงจัดงานอะไรให้นะครับ แล้วได้ฟังเรื่องราวของชีวิตเนี่ยนะครับ เป็นเรื่องชีวิตที่ เอ่อน่า น่าศึกษานะความเกเรนะครับ ความถึงลูกถึงคนเนี่ยนะฮะ แล้วมา มาคิดได้นะครับ มาเปลี่ยนแปลงชีวิตใหม่เนี่ยนะครับ หลังจากเที่ยวมาพอสมควรแล้ว มันมันถึงจุดอิ่มตัวหรือว่ายังไง หรือว่า
มันอะไรล่ะเพราะว่ามัน
มีอะไรเป็นแรงบันดาลใจดลใจ
มันน่าจะมาจากความลำบากของเรานะ
ความลำบาก
ความลำบากของเราเราน่าจะนึกได้ตรงนี้ทุกคนถ้าเกิดคือถ้ามันมันก็เหมือนเรียกเข้าตาเนาะถ้าเราลำบากแล้วเนี่ยเนาะ
อืม อืม
ลำบากแล้วเนี่ยเราน่าจะหาทางออกที่เราออกคิดว่ามันดีกว่านี้ใช่ไหมต้องมองที่คิดว่ามันดีกว่านี้ที่เราพอจะไปได้
ครับ อืม
ใช่ไหมฮะ
พอหลังจากทิ้งอาชีพเซลล์แล้วก็มาซื้อหนังสือมุมานะดูแล้วก็สอบครูติดเนี่ย
ครับ ฮะ
ก็เริ่มเปลี่ยนชีวิตแล้วเนาะ
นั่นแหละความคิดเราน่ะ
เราต้องไปเป็นต้นแบบและเป็นแม่พิมพ์แล้ว
นั่นแหละนั่นแหละนะนั่นแหละใช่แต่ว่าบางบางเรื่องที่บางเรื่องอย่างเรื่องอารมณ์อย่างเงี้ยเรายังบางทีเรายังไม่คงที่นะความเป็นครูเนี่ยเรายังไม่จะเป็นครูร้อยเปอร์เซ็นต์นะก็ยังมีไอ้โอเวกโอเวกโวยวาย
นะครับ อืม ยังไม่คงที่ อืมแต่แต่ยังรู้ตัวนะนี่เรียกว่าสตินะผมว่าพี่นพดลนี่จะเป็นคนที่มีสติอยู่แต่ว่าบางเรื่องนี่เรายังรู้อยู่ว่า
ฮะ ใช่ นั่นน่ะ นั่นน่ะ ฮะนั่นน่ะนั่นน่ะแต่ว่ายังสมัยก่อนฮะ
มันมันเราโกรธแล้วนะเนี่ยเราไม่พอใจแล้วนะ
สมัยก่อนนะเป็นครูโสดเนี่ยเราก็โวเวกโวยวายแต่สมัยนี้คงไม่ใช่แล้วฮะเพราะเรา
อืม ไม่ใช่แล้วเราเป็นผู้ใหญ่
ฮะอายุขนาดนี้บางทีต้องวางนะต้องปล่อยวางนี่แหละ
อืม ต้องวาง อืม
นี่แหละก็เลยบางทีเราก็ต้องบอกลูกเราแต่ผมโชคดีนะลูกผมไม่เกเรนะ
อืม
ผมภาวนาเจ้าคุณเอ้ย ถ้าผมต้องใช้เวรกรรมนะ ผมมีกรรมมาลูกผมสามคนนะไอ้ตัวโตไอ้ตัวกลางเนี่ยมันต้องเกเรแน่ภาวนาแต่ลูกผมไม่เป็นสักคนเดียวผมว่าเออไอ้กรรมยังไม่ถึงเรา
อืม อืม
นั่นแหละผมว่าเออเวรกรรมมันมันมีก็จริงแต่มันไม่ถึง
ไม่ถึง
ฮะ
เราอาจจะไม่ได้ไปทำอะไรที่เป็นเรื่องของการเบียดเบียนใครเราก็เที่ยวของเราไปตามประสาของเรา
ฮะ ใช่นั่นแหละ นั่นแหละ ครับ
นะฮะมีเงินเราก็เที่ยวไป
แล้วเพราะในสื่อมันก็แรงในปัจจุบันนี้ในสื่อมันแรงมากใช่ไหมทุกอย่างอะสังคมนี้มันนั่นสื่อเป็นส่วนหนึ่ง
เออ อืม ครับ
สื่อเป็นส่วนหนึ่ง
อืม
นะ
ครับ อืมโอเคครับยังไงก็เดี๋ยวว่างๆนะครับก็ขอเชิญเป็นวิทยาทานมั่งเรื่องของประสบการณ์ชีวิต
ครับ
นะครับ อ่าควบคู่กับ ได้ทำเกษตรนะฮะแล้วก็เป็นที่ปรึกษา
แต่แต่เกษตรเราไม่ได้เน้นหนักอะไรหรอกถือว่า
อืมเป็น
ผมเนี่ยที่ไปทำเนี่ยเพราะอะไรหนึ่งไปทำเพื่อ ออกแรงตัวเองจะออกออกแรงเจ้าของนะเพราะอย่างน้อยออกแรงอายุเขามากเราต้องออกแรงบ้างไปโน่นไปนี่มั่งให้มันผ่อนให้ตัวเองให้สมองไม่ได้ผ่อนไงบางทีถ้ามันทิ้งใช่ไหมทำอะไรมันได้ทิ้งไปมั่งบางทีเราเครียดเราไปทำงานมันจะได้ทิ้ง
ออกแรง อืม ครับ อืม ให้มันผ่อน อืม ครับ ทิ้ง
เราไม่ได้ทิ้งได้หลุดไปลงลงว่าปลดปล่อยลงไปเนี่ย
ปลดปล่อยครับกับตรงนั้น อืม
แล้วก็มันพอเราเหนื่อยเนี่ยพอกลางวันเราเหนื่อยกลางคืนเราหลับสบายฮะไม่ต้องไปคิดโน่นคิดนี่เพราะมันเหนื่อยมันต้องหลับ
อืม ครับ ผมผมได้ฟังชีวิตของพี่มาเนี่ยมันเหมือนเป็นไดอารี่นะมันเหมือนเป็นบันทึกชีวิตนะ เออผมว่าถ้า ถ้าบันทึกอะไรไว้หน่อยก็จะดีเพราะว่า คนที่ยังไม่เข้าใจชีวิตยังปล่อยปละละเลยชีวิตเนี่ยกว่าจะคิดได้เหมือนเราเนี่ยนะถ้าเราผ่านชีวิตมาก่อนเราได้ไป เป็นแสงสว่างให้เขา
แต่อีกอ่ะ ไอการเขียนประวัติของตัวเองเนี่ย ผมก็เขียนได้ในในในแนวทางแต่ว่าไม่มีใครอยากอ่านหรอกผมเชื่อไม่ใครอยากของเราหรอกใช่ไหม
ไม่มีใครอยากอ่าน อืม
ถ้าเขียนได้อะทิ้งไว้ที่บ้านให้ลูกอ่านเออโอเคตรงเนี้ยน่าจะได้น่าจะได้แต่เขียนคนอื่นก็ไม่อยากอ่านเพราะเราไม่ใช่คนดังอะไรไม่ใช่ระดับไหนผมจึงไม่อยากเขียนถ้าผมเขียนผมก็เขียนได้ที่มาที่ไปผมอะแต่ว่า
ให้ลูกอ่านโอเค อืม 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 ก็ไม่แน่อาจอาจจะดังตอนเกษียณนี่ก็ได้
ฮะ
<laughs> ใครจะเวลา
<laughs>
เออชีวิตนะเพราะว่าเนี่ยที่ผมทำกลุ่มขึ้นมาเนี่ยนะฮะมันเป็นเป็นเครือข่ายระดับประเทศนะพี่นะเราไม่ได้ทำเฉพาะไอ้จุดเนี้ยนะฮะเดี๋ยวก็ต้องติดตามกันติดตามกันต่อไป
ครับ ใช่อย่างน้อยมันก็มีอย่างน้อยอะไรเราเราได้แลกเปลี่ยนเนาะ
นะครับ อืม อ่า
แลกเปลี่ยนมุมมองกันมันเป็นเรื่องดีทั้งหมด
เพราะว่าสื่อเนี่ยมันเป็นเรื่องสำคัญแต่คนมักไม่ใช้ไง
ฮะ
อ่าคนไม่ไม่ไม่ใช้เฟซไม่ใช้อินเทอร์เน็ตแต่ใช้ในทางเสพสุขนะ
ฮะ
แต่ของผมเนี่ยใช้เป็นสื่อการเรียนการสอนเนี่ยได้ตัวอย่างชีวิตของผู้คนเนี่ยชีวิตคนเรามันมีดีมีเสียนะ
ใช่ฮะ
นะมีดีมีเลวในตัวคน
ไม่
เราก็หยิบจุดที่มันเป็นบทเรียนเนี่ยที่สามารถสะท้อนออกมาจากความรู้สึกจากจิตวิญญาณของคนได้เนี่ยเอามาให้คนรุ่นหลังได้เข้าใจได้รู้นะครับ พี่นิดคงจะเดินทางมาแล้วมั้งน่าจะคันนี้นะผมว่านะ
ไม่น่าใช่ฮะ
แล้วไม่ใช่เหรอ
ฮะแกไม่ใช่อันมันแกน่าจะเป็นไอไออีอีสุอีสุและสีออกเนื้อเนื้อสีประตู
อ๋ออืม เหรอ อ๋อปิดประตูนะ
โอ้ไฮไฮเลนเดอร์อีสุแกมีหลายคันไม่รู้จับแกไม่ถูกหรอก
ไฮแลนเดอร์ เหรอ อ๋อ
รถแกเยอะ
ครับ
นั่นนะ
อ่าพี่นพดลหรืออาจารย์นพดลนี่ก็ยังพักอยู่ที่โรงเรียนผ่านศึกนะฮะแล้วก็ใช้ชีวิตความเป็นครูเนี่ยอยู่ในตำบลพญาเย็นเนี่ยโอ้โหหลายโรงเรียนทีเดียวนะครับถ้าพูดถึงลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยนับถึงวันนี้เนี่ย กี่ปีนะ
สามหกครับ
สามสิบหกปีเนาะ
ครับตั้งแต่ตั้งแต่ปียี่สิบสองอะผมอะ
ใน ในการเป็นแม่พิมพ์ของชาตินะในการสร้าง นะครับเด็กแต่มันก็เป็นเด็กประถมอะนะ
ฮะ
เด็กพวกนี้ มันอยู่กับเราตอนเล็กๆนะฮะ พอมันโตมันอาจจะจำอะไรไม่ค่อยได้ก็ก็มีนะ
ลูกศิษย์ผมเนี่ยมีทั้งอ่า ยาบ้าก็มี
เออ
ยาบ้าก็มีที่ไปเป็นประสบความสำเร็จเป็นทหารตำรวจแล้วก็มีทั้งนั้นฉะนั้นมีทุกรูปแบบ
อืม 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 มีทุกรูปแบบ
มีทุกรูปแบบเพราะว่าสังคมน้องมันก็มา
อืม มีมีใครมาคิดถึงเราบ้างไหมแวะมาเยี่ยมสวัสดีครับคุณครู
อ๋อก็จะมีเจอเป็นบางส่วนฮะฮะหาเจอ
ผม เจอใช่ไหมฮะเขาก็ทักทายเราอยู่บ้าง
นั่นนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
อืมครับผม อืม
แต่ก็เราไม่ได้ยึดติดนะว่าเออถือว่าบางทีเราผมคิดว่าเราทำหน้าที่ของเราไง
ครับ
เราทำหน้าที่แลกเปลี่ยนกับเงินที่เขาจ้างเรา
อืม
ในความเป็นครูเนี่ยไม่คิดว่าตัวเองเราจะต้องเป็นใครต้องมาเคารพกราบไหว้เราไม่ต้องเพียงแต่ว่าเราทำหน้าที่ของเรา
อืม ครับ